อ่าสักครู่ อืม อืม
กับพี่ ชุดชุดใหญ่นั่นแน่ชุดพิเศษ
เออชุดใหญ่
ชุดใหญ่
เออ ไป
โอ้ยง่วงนอนไหมเนี่ยป้อม
ไปไหนกันมาเหรอ
เมื่อคืนเตะอยู่ที่อะไรนะ
พิจิตรใช่ไหม
เออไปพิจิตรมา
อ๋อนี่ไปพิจิตรมาเหรอ
น่าจะง่วงเลย
นางง่วง
ตังกิ้วได้นอนไหมเมื่อคืน ได้นอนกี่ชั่วโมง สองชั่วโมง
โปรแกรมนี้สำคัญไหมอ่ะ
อันนี้คัดไงคัดคัดสาย
ก็สำคัญเดี๋ยวถ้างั้นนะ
เออสำคัญ คัดสาย
เพราะต้องเก็บคะแนนอ่ะ
เออ
เพิ่งกลับมาจากพิจิตรเหรอ
เออเขากลับมาจากพิจิตรเมื่อคืนนี้
แล้วจะ แล้วเพิ่งนอน
เออเพิ่งนอน
นอนเนี่ย ก็นอนกันแบบ
นอนได้ไม่กี่ชั่วโมงมั้งแล้วก็ลุกมาเนี่ย
เออ นอนในรถมันก็ไม่สะดวกสบายอยู่ดีนะ
เออ
อ่าพี่ครับ
ยังไม่ได้นอนเลยมั้ง
สู้นะครับ เมื่อคืนเชียร์ในไลฟ์แบบโอ้เสียงดังมาก ฟังก็แบบฟินสุดยอดมากเลยเมื่อคืน
บอกเพิ่งกลับมาจากพิจิตรนะ อืม ได้นอนได้ไม่กี่ชั่วโมง ก็คงได้นอนบ้างอ่ะในรถ อืม แต่ว่ามันก็น่าจะไม่ ไม่เต็มที่อ่ะ อืม เพราะนอนในรถ แล้วก็น่าจะนอนที่บ้านบอกเขาก็ ก็นอนในบ้านประมาณสองชั่วโมง นอนในที่พักนะ แข่งไหวไหมเนี่ย <laughs> ไปเลย ดูดิ หน้าตาแต่ละคนนี่คือ นอน นอนไม่เต็ม อิ่มอ่ะ อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอถ่ายรูปได้ไหมคะเต้ ลาด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ให้แม่ได้ไหมอ่ะ
ครับ
เก็บบอลให้ดีๆ
รู้โปรแกรมแล้วเนี่ย